ตอนนี้ถึงจุดหมายนะครับ แล้วก็กลับมาดู หกเปอร์เซ็นต์ ครับป๋า
หกเปอร์เซ็นต์
อีก สี่ โลเท่านั้น ไหนๆเขาบอกว่ามันถึงไง
วันนี้ Bangkok Auto Salon นะครับ พาทุกท่านมารีวิว MG HS PHEV ครับ
อี วีครับ วันนี้เราจะมา challenge กันนะครับเพราะระยะทางเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาสามารถวิ่งได้ตั้งเท่าไหร่นะป๋า
อ่า หกสิบเจ็ด กิโล
เราจะทำการทดสอบนะครับใน
วิ่งในเมือง
เราจะอยู่จนถึงกลับมาที่นี่โดยใช้โหมด อี วี ล้วนๆ ได้หรือเปล่า
ครับ
นะฮะ ติดตามกับพวกเราครับ
เอาครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน MG HS
พี เอช อีวีนะ
PHEV นะครับ Plug-in Hybrid
ครับผม
นี่คือครั้งแรกนะครับสำหรับผมและพี่เอ๋นะ
หลังจากที่เราเคยไป Sneak Preview ใช่ไหมป๋า
อ่าใช่อันนั้นขับวันนี้ได้ใช้งานจริงละนะครับ
ไปขับนิดนึง ครับ
เข้ามาเป็นไง โอ้โห คือต้องยอมรับว่าดีไซน์เขา
ไฮโซ หรูหรา
หรูหรานะครับ ในราคานี้ล้าน้สามกว่าเนี่ย
มาก โอ ใช่ครับ
แต่แบบใส่มาแบบเต็มๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับอะว่าเขาใส่มาเต็มจริงๆ เดี๋ยวเราจะใช้โหมด
อ่ะ
อี วี
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดวันนี้
ดูซิ
นะครับ เหมือนกับเราอยู่บ้านเสียบปลั๊กชาร์จให้มันชาร์จให้เต็มแล้วก็มาตื่นเช้ามาใช้งานสบาย
ครับ challenge ที่เขาจะให้ไปวันนี้ทั้งหมด มันก็อยู่ใน range ที่เราจะใช้โหมด อี วี พอดีเลยนะครับ หกสิบ
ใช่
กว่ากิโลเนี่ย
ประมาณ หกสิบสอง หกสิบสาม กิโล
แต่จะเป็นตัวเลขโมโม
ระยะทาง
หรือจะเป็นตัวเลขจริงๆนี่วันนี้ตามไปกับเราครับ
อ่า ใช่ ซึ่งถ้าพูดถึงอ่ะในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะ
ฮะป๋า
ก็ ก็ประมาณนี้นะ
ก็เหมือนเราไปทำงาน
เออ
สามสิบ โล
ใช่
จากที่ทำงานกลับมาบ้าน สามสิบ โล ก็อยู่เลย
ฮะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอะป๋า
อ่า
ตัวระบบที่เขาบอกให้เราใช้เนี่ย เอเคยลองใช้ในตัว เอช เอส ก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ พีเอช
เออ
อี วี ดีนะครับป๋า
ดี สะดวกดี
ดีเลย ในราคานี้ก็มีเขานี่แหละป๋าที่ให้มาครบ
ใช่ บางทีรถหรูแพงๆยัง ยังไม่ค่อยมีเลยอ่า
มีไม่ครบนะ
ยังมีปื๊ด
เออ โอ้โห
<laughs> อัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดห้าวินาที
วินาทีโอ้โห
ก็มอเตอร์มันเหลือเฟืออยู่แล้ว
อ่ะฮะ
อัตราเร่ง
ป๋าขับปกติเลยนะ ไม่ได้แบบมีการแบบค่อยๆ
อ่า
save หรืออะไรเลยนะไม่เลยนะฮะ
อ่า ไม่ save เราก็ขับเป็นชีวิตประจำวัน
อ่า
แต่เบรกก็ยังคล้ายๆเหมือนเดิมของ เอช เอส
อ่าฮะ
คือมันจะลึกหน่อย
ครับ
จะมีระยะต้องเบรกเข้าไปลึกนิดนึง ต้องทำความคุ้นเคยก่อน ตอนนี้หน้าจอโชว์ไว้ว่า อี วี เนี่ยวิ่งได้ ห้าสิบแปด กิโล
โอ้โห เราต้องวิ่งตั้งหกสิบเราเหลือห้าสิบแปดจะไหวไหมครับเนี่ย
ก็ต้องลุ้นกัน
อ่า นี่เราเหมือนขับเข้าเมืองไปทำงานจริงๆเลยนะครับป๋า
ได้
จากเลียบด่วนนะฮะ วิ่งเข้าเส้นพระรามเก้า นี่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเสียบหน้าจอ Apple CarPlay ให้ป๋าหน่อยนะครับ นี่นะฮะ เราก็ใช้สาย ยู เอส บี ของเราที่ใช้ทุกครั้ง ทุกงานเสียบเข้าไปครับ ปึ๊บ ดูหน้าจอนะ อ่า
นี่ชัดเจน
มาแล้วนี่ครับเห็นเส้นทางไหมแต่จุดหมายปลายทางเนี่ยกลัวเขาจะพาไปเส้นอื่นงั้นเราขับตามกันไปละกันให้เราดูว่าเนี่ยแมปมาแล้วนะครับแล้วที่อย่างแรกที่ต้องบอกเลยนะป๋าหน้าจอชัดกว่าทุกจอที่เคยเสียบมา
อ่า โคตรชัด สิบนิ้ว
โอ้โห
เต็มเต็มตา
นี่ตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในนี่มีของ เอ็ม จี นะครับมีพอดแคสต์นะครับแมป ข้อความยังมีมาให้อ่ะข้อความในมือถือของ A ก็จะขึ้นเด้งมาอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่า
เนี่ย นะครับแล้วก็ A มีจุก
อ่า
เอมี YouTube Music ป๋าเครื่องเสียงเขา
โบส
โอ้โห แปดจุดหนึ่ง ปรับเสียงตรงไหนครับ <laughs> ป๋า
ฮะ
ปรับเสียงตรงไหนครับคนนั่งปรับเสียงไม่ได้อ๋ออยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่
นี่
โอ้โห
โอ้โห
เสียงใช้ได้
นี่ ใช้ได้อ่ะเจ๋งอ่ะ
จุดหมายแรกเราจะไปไหนกัน
ไปร้านกาแฟครับเดี๋ยวเราจะลอง
ร้านกาแฟเออลองนำทางดิ
search หาใน นี่ครับเราต่อ Apple CarPlay ไปแล้ว
อ่า
Nana Hunter Coffee
อ่าโอเค
มา นี่ครับมาครับเราก็
ใช้เวลาอะไรกี่นาที
สามสิบสี่นาทีสิบเก้ากิโล
อ่า
แน่นอน อี วี เรารอดแล้วเก้ากิโลครับไปแล้วฮะ
ใช้งานง่าย
นี่ ก็กลางเมืองเลยอะป๋าแดงเลยครับ
อ่า <laughs>
การจราจรนะฮะ
เราจะเข้าไปทดลอง ติดขัด
แต่มาพูดถึงในรถอย่างเงี้ยเราขับตอนเวลาสิบโมงครึ่งอย่างเงี้ยป๋าแอร์เป็นไงบ้าง
สามารถปรับได้ตรงนี้
ไอ้
ใช่ไหมแต่ตอนแรกพี่งงไง
อ่าฮะ ครับ
พี่จะไปแตะกดเอ๊ะทำไมไม่ไป
อ่าไม่ใช่ทัชนะฮะ
<laughs> นี่เป็นแค่ไฟแต่ให้ไฟโชว์เฉยๆว่าคืออะไรแต่ปุ่มมาอยู่ตรงนี้แต่มันแปลกตรงที่ว่าเนี่ยระบบเสียงถ้าบวกกด
ครับ
ลบก็กด <laughs> อะไรอาจจะงงๆนะฮะตรงนี้นี่
<laughs> อ่าฮะ
home setting รถแอร์นี่จอแอร์ซึ่งแอร์เนี่ยจริงๆสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะ
นี่ นะฮะ ครับ
สามารถสั่งด้วยเสียงก็ได้ Hello เอ็ม จี
นี่
ลดอุณหภูมิไปต่ำสุด
โอเค อุณหภูมิได้ลดลงถึงสิบห้าองศา
รู้ก่อนป๋าอีก
รู้ก่อนนี่
<laughs> นี่ครับ
นะนี่เมื่อกี้ยี่สิบนะลดลงเหลือสิบห้า
อ่า นี่
ปรับได้หมดนะครับ
แต่ว่านะครับป๋าแอร์น้องๆเราอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังปรับไม่ได้นะครับ
ข้างหลังปรับไม่ได้
ปรับได้แค่ซ้ายขวา
ฮะ
ส่วนด้านหลังก็ขึ้นอยู่กับข้างหน้าครับถ้าเราลดแรงลมข้างหลังก็ลด
ร้อน
อ่าลงไปด้วยเหมือนกัน
ฮะ
นะฮะ
ผมก็มีครบถ้วนอ่ะมีซิงค์นะครับสองข้างเท่ากันนะครับแล้วก็จริงสั่งได้หมดนะเปิดซันรูปปิดซันรูปอะไรได้หมดแต่เมื่อกี้เนี่ยจริงอยากให้ฟังชัดๆอีกทีได้ไหมระบบเครื่องเสียงอ่ะให้ของเขาดีจริงๆนะระบบ Bose
ครับ อ่าฮะ เอาฟังวิทยุกันอีกเหรอครับ
แปดจุดหนึ่ง เนี่ย
อ่ะได้เลยครับป๋า
เดี๋ยวขอลองให้ฟังแบบกระหึ่มกระหึ่มนิดนึง
อ่าฮะ
โอ้โห
ว้า
โอ้
ว
นี่กระหึ่ม โอ้โห อ๋อ
ว้าว
ดึงดันนี่ก็หึมเลยนะครับ
โอ้โห
ถือว่าไม่ต้องไปติดเครื่องเสียงเลยสบายนะครับเนี่ยนี่เมื่อกี้ blind spot ฮะนี่พอเปิดเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บกล้องทำงานทันทีครับ
เห็น ครับ ครับ นี่
กล้องข้างทำงานทันที แล้วก็มีทั้งไฟเตือนด้วยนะฮะอยู่ที่เสา
ครับ
A ตรงตรงลำโพงโบสเนี่ยถือว่าระบบความปลอดภัยให้มาทุกอย่างเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ในตลาด
นี่ โอ้
นะระบบ เอ ดี เอ เอส Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ เอส นี่คือเหมือน Adaptive เนี่ยหยุดถึงจุดหยุดนิ่งนะ
ใช่ครับ ที จีเอ
หน้าหยุดหน้าไปไปตาม
ครับ
เจ๋ง
สุดยอด
ให้มาครบจริงๆอันนี้
อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่า โห ไม่มีใครเทียบตรงนี้ได้เลยนะ เอบอกก่อนใน
เออ
ใน ในราคาเท่ากันกับเขาในเนี้ย
ใน option เนี่ย
ไม่มี ก็
ซันรูฟว่าให้มา โอ้โห เต็มบาน
มาถึงข้างหลังอะ
นะฮะ เหมือนหลังคาแก้วเลยอ่ะ
เขาเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ เอ็มจี
ใช่
ทำหลังคา Panoramic Sunroof มาให้กับลูกค้าที่ซื้อรถเขาอะตั้งแต่แรกเลย
มีระบบการเปิดประตูด้วยนะ
อ๋อ อ่าฮะ
เวลาเราเผลอไงเราลงจากรถหรืออะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
เราเปิดประตูแล้วมีมอเตอร์ไซค์สวนเข้ามาอย่างเงี้ย มีไฟเตือนด้วยครับ
อืม นี่นี่
ปกติจะเป็นแค่ไอ้ blind spot เวลาวิ่งใช่ไหมให้รถมาข้างหลังอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เวลาวิ่งใช่ไหมแต่นี่รถหยุดแล้วนะ
ครับ เตือนด้วย
ถ้าเราจะเปิดเนี่ยมีเตือนด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
เห็นปะการเตือนเปิดประตูว่าปกตินี่อันตรายเปิดปุ๊บมอเตอร์ไซค์สวนเข้ามาเลย
เออ ก็มี น่ากลัว
เออ
อ่า อันนี้
ต้องระวังนะครับ อันนี้เขาก็มีให้ด้วย
คิดคิดอยู่เนี่ยจะเป็นรถคันแรกเลยเปล่าเนี่ยป๋า
เออเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ระบบเนี้ย นะ นะไม่เคยได้ยิน เนี่ยเพิ่งเคยเนี่ยเห็นมี
เออ
แต่แน่นอนกล้อง
แต่แต่กล้องกล้องทำงาน
กล้องมีระบบสามร้อยหกสิบ องศานี่ครับป๋า
นี
นี่
่
เห็นไหมครับ
สามารถปรับมุมได้ ทู ดี
โห
ทรี ดี นี่ ทรี ดี นะ ปรับไม่ปรับมุมนี่ล้อด้านขวา
อ่าฮะ
มุมหน้า พบมุมหลัง เอาเห็นไหมเวลาวิ่งอ่าเหมือนมีโดรนบินตาม
มุมหลังนี่ เฮ้ย แต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรป๋า
อ่า
อย่างเนี่ย หลุดที่สามสิบห้า
ใช่
นะ
อ่า
ส่วนใหญ่จะเจอแค่ สิบ เขาก็ไม่ให้เห็นแล้ว
ใช่ เอาครับ ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงอนุสาวรีย์แล้วพี่เอ๋
ครับผม
แบตเตอรี่เป็นไงบ้างสถานะ
จากหน้าจอเราจะเห็นนะครับ ตอนนี้เหลือพลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ชัดเจนมาก
ครับ เหมือนเราใช้ไปแล้วสามสิบ
นะครับ
นะฮะ ก็ระยะทางจากจุดเนี้ยที่เราจะไปร้านกาแฟเนี่ย ยังเหลืออีกประมาณ สิบ กว่าโล
ฮะ
นะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกัน ไอ้ร้านกาแฟเนี่ยคงรอดครับป๋าแต่หลังจากร้านกาแฟแล้วจะต้องกลับมาเนี่ย
อ่า อ่า
จะไหวไหม
จะไหวไหม
นะฮะ
นี่คือรถติดๆเลยเนี่ยอนุสาวรีย์ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เห็นกันชัดๆ
เนี่ย แล้วตรงนี้นะครับ หน้าจอก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ระยะทางแบตเตอรี่เนี่ยยังได้อีก สี่สิบเจ็ดกิโลตอนนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับ
สี่สิบเจ็ดกิโล ฮะ
น้ำมันก็ยังเต็มถังอยู่นะฮะ สามร้อยหกสิบ
ห้ากิโลเอาละตอนนี้เราก็อยู่บนถนนแบบเรียกว่าไฮเวย์ละ
อ่าฮะ ครับ
รถไม่ติดละ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ Cruise Control เป็น Adaptive ฮะ Adaptive Cruise Control ที่สามารถกะระยะเว้นระยะจากคันหน้าได้
ครับ
นะครับ แล้วก็หยุดก็หยุดหยุดนิ่งเลยนะ Cruise Control อยู่ตรงนี้ก้านนี้ กดตึ๊ก รถมันจะรถจะเบรกอัตโนมัติเลย
อ่าฮะ
เพราะว่ารถคันหน้าความเร็ว ลดลงเนี่ยแล้วก็จะมีไอ้ lane keeping ใช่ไหม lane keeping ก็จะเตือนเฮ้ยเราออกนอกเลนจะมีเส้นสีแดงเลยแล้วก็จะมีดึงกลับนิดๆด้วยนะแต่ถ้าเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะเตือนเหมือนกันว่าเอ้ยเราเราปล่อยพวงมาลัยทำไมระยะก็จะตั้งได้ว่าห่างแค่ไหนเนี่ยพอรถคันหน้าชะลอปุ๊บก็จะเบรกให้เรา
อืม
จริงพี่ไม่ได้กดคันเร่งไม่ได้กดเบรก
ครับนี่ขายกวางไว้เฉยๆเลยนะ
อ่า ระบบช่วงล่างพี่ว่ามันแข็งไว้หน่อย
ป๋าไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ ชอบนุ่มนวล
อืมเอ๋ออกจะแบบชอบวันนี้ดูดู firm firm นี่
มันจะตกตกตกมัน
ในฐานะเป็นคนนั่งมั้งเอ๊ะทำไมแต่นั่งเห็นว่ามันรู้สึกโอเคนะ
อ๋อนั่งไม่รู้สึกแต่ขับไปรู้สึกว่ามันมัน
เออ
มันถือข้างหลังเด้ง
แต่หลังเด้งฮะน้องออกเด้งฮะ แต่ต้องมีช่วงหนึ่งให้ป๋าไปลองนั่งหลัง เป็นไงบ้าง
นะ เออ ครับเมื่อกี้เราโอ้ไปดูเขาดริปกาแฟ
ครับผม ครับผม
นะ มีสองแบบ
อ่าฮะ
โอ้หอมนะครับ
เกอิชา
เกชานะฮะ
ฮะ
ได้ลมของญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
ส่วนอีกอันก็เป็นเหมือนได้เหมือนบรันดีเหมือนไวน์เลยนะ
มีเขาอ่าฮะเขาบอกว่าเมล็ดไปหมักในถังไวน์ฮะ
เออทานแล้วเหมือน
นี่
ได้ชิมไวน์นะ
ครับ
ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะครับซึ่งไม่เมานะครับอันนี้อ่ะตอนนี้เราจะไปไหนต่อพี่เอ๋
อ่าฮะ อ่าหลังเราจิบกาแฟแล้วครับก็ต้องทานข้าวแล้วครับป๋าครับ
อ่าข้าวกัน
ครับผมเป้าหมายของเราต่อไปจะเป็นอ่าร้านอาหารบ้านดุสิตธานีครับผม
ที่ บ้านดุสิตธานี ห่างจากนี่กี่กิโล
สิบหกกิโลครับ
สิบหกกิโลตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่แบตเตอรี่
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ
วิ่งได้ยี่สิบหกกิโลพอยังพออยู่
ยี่สิบหก ก็ลุ้นๆเอานะฮะ
นะ อ่านี่เหลือสามเก้าแล้ว
อ่าฮะ
อ่างั้นนำทางดิ
นะครับบ้านดุสิตธานี นี่ครับอยู่ด้านล่าง กด อ่ะในนี้ขึ้นสิบเจ็ดกิโลนะครับ
อ่าก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงอ่ะ
งั้นเราไป
ไปครับ
นี่ดูจอใหญ่นะครับ
ตรงนี้ป๋าพูดถึงวงเลี้ยวต้องตีเผื่อไว้นะฮะ
วงเลี้ยว
ห้าจุดเก้า เมตร
กว้างครับ
มาก
เป็นอะไรที่กว้างครับไม่พ้นนะ
นี่ฮะ
ต้องอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็น
นี่
อ่ะเตะนิดนึง
อืม
ว่ากว้างไปหน่อย
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเป็นเหมือนรถ ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เนี่ยมันควรจะแคบนะ
อืมอืม
เอาครับพี่เอสโหตอนนี้เราถึงถนนสีลม
ครับ ฮะ ครับผม
นะฮะแต่พอดู อี วี แล้วเนี่ย
ฮะ
range เหลือแค่เจ็ดกิโลเมตร
นี่คนนั่งก็ดูได้
ลุ้นต้องลุ้น
นะฮะ
นะครับว่าจะถึงไม่ถึงนะครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แดงแล้ว
ครับผม
แดงแล้ว
นี่
จะรอดไม่รอดนะครับซึ่งระยะทางเหลืออีกกี่โลถึงจะถึงร้าน
ระยะทางถึงร้านนะครับอีก สองจุดหนึ่งกิโล
อ๋อ น่าจะผ่านนะเพราะในในเรนจ์ตรงนี้เหลือเจ็ดกิโล
ครับแต่เราจะไม่ถึงที่เราออกมาตอนเช้า ซี ดี ซี อะสิป๋า
อ๋อไม่ถึงอยู่แล้ว
ว้ายนี่นะฮะ
ไม่น่าจะถึงนะครับ
นี่ครับ
เพราะเราก็มีลองอัตราเร่งอะไรด้วยไงใช่ไหม
ครับก็ขับปกตินะฮะ
ครับปกติใช้งานปกติไม่ได้แบบมาปิดแอร์ปิดเออร์ไม่ได้ครับธรรมดานะซึ่งกิโลนะเมื่อกี้เนี่ยถ้ามาจาก
งั้น
ซี ซี อ่ะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโลเดี๋ยวดูกันว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ครับ อ่าฮะ
สี่สิบห้าโล
สี่สิบห้าโลแรกเนี่ยผ่านแล้วแล้วเราไปลุ้นไอ้สิบแปดกิโลหลังที่เราจากทานข้าวเสร็จแล้วเราไปต้องติดตามเลยนะฮะว่าเราจะรอดไหมนะครับว่าเราจะแบบจะถึงจุดหมายปลายทางของเราหรือเปล่านะครับ
ดูดูฐานอีกที <laughs> เมื่อกี้สิบเอ็ดนะเหลือสิบแล้วครับเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
กลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะแต่เดี๋ยวเอกก็ต้องกลับไปดูแผนที่ให้พี่แมนก่อนนะครับ
อ่าไปที่หนึ่งจุดเจ็ดกิโล
หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับเดี๋ยวเราออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้านะครับไฟแดงนะครับการจราจรก็ติดขัดแต่จริงๆเราใช้
ซ้าย
อี วี ได้มาขนาดนี้เอกก็ว่าก็เจ๋งแล้วนะ
อ่าถือว่าใช้ได้
นะแทบจะใช้น้ำมันแบบน้อยมากเดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำมันเลยไง
ใช่ไม่ได้ใช้เลยมุมกล้องเราเลือกได้อันนี้เจ๋งไงแล้วภาพกล้องนี่ให้อ่ะชัดนะ
อืม ชัดชัด
เนี่ย
ชัดแจ๋วเลย
นะครับมุมกล้องวายเนี่ยภาพเห็นแบบชัดเจนเลยอ่ะ
อ่าถึงแล้วครับ ตีวงหน่อย ตีวง พอไหมเนี่ย พอไหม
ลุ้นหน่อยนะฮะดูดิ
<laughs> ลุ้นหน่อย
นี่นี่นี่ ตอนนี้ถึงจุดหมายนะครับแล้วก็กลับมาดู หกเปอร์เซ็นต์ ครับป๋า
หกเปอร์เซ็นต์
อีกสี่โลเท่านั้น
เอาครับอิ่มแล้ว
ฮะ
นะฮะอิ่มเต็มเต็ม
ขอนอนไปนะครับพี่
นะครับ
นอนก่อนเลย
<laughs> ได้เวลา
แต่จะบอกข่าวร้ายครับพี่
หลับ เอาร้ายคือ
ฮะมันเหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ หรืออีกหนึ่งกิโลเท่านั้นแบตเตอรี่จะหมดแล้วครับ
<laughs> นี่กิโลเมตรหมดแล้ว
นะฮะก็มัน
อ่าลองนี่นี่สองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะเราวิ่งมาก็เท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโล
อ่าเรายังเหลือระยะทางจากร้านอาหารตรงนี้นะครับกลับไปที่ ซี ดี ซี เลียบด่วนเนี่ยอีกสิบแปดกิโล
เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆ
ครับว่าจะเกิดอาการอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่กิโลเดียวเท่านั้นนะครับเอาละครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในฐานะเป็นคนดูจะช่วยดูครับ
นับถอยหลังไม่ได้ชาร์จนะฮะนี่ไม่ได้ชาร์จนะ
นี่ไม่ได้ชาร์จนะฮะ กล้องดูไว้เลยนะฮะ
ใช้กันให้หมด ใช้กันให้หมด
นี่
จนหยดสุดท้าย
แต่การจราจรต้องบอกว่าวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับเป็นวันที่เขาเปิดเปิดเรียนแล้วอ่ะ
เปิดเรียนแล้วอืม
อาทิตย์แรกการจราจรติดขัดตลอดเลย
ฮะ
นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอ่ะการเดินทางตั้งแต่ตอนช่วงเช้าจนถึงตอนช่วงบ่ายอืมแล้วก็ขับแบบจริงๆไม่ได้ save เลยนะ
อ่า
ป๋ามีกดให้เห็นนะครับมีอัตราเร่งให้ทุกคนได้เห็น
อัตราเร่งอะไรก็กดเต็มที่
อ่ะลองดูลองดูแต่ยังโชคดีนะฮะป๋ารถเราเป็นรถที่เป็น plug-in นะฮะ
ไม่ต้องกลัว
ยัง ยังมีน้ำมันอยู่นะฮะ
<laughs> มีน้ำมันไม่ต้องกลัว
นี่ไอ้ยังอยู่ยังอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับมาดูถ่ายยาวๆดูว่าถ้าเกิดมันหมด
มาลุ้นกัน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือศูนย์เนี่ยแต่จริงๆในหลักการนะครับต่อให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันยังมีสำรองอยู่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ่า
นะครับตัวแบตเตอรี่แต่รถจะบังคับเลยครับว่าต้องเป็นเครื่องยนต์กลับมาใช้นี่ครับ
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ชาร์จ
อ่าสวนแล้ว
นะครับ
แต่จอยังขึ้น อี วีอยู่
อี วีอยู่นะหน้าจอยังขึ้น อีวีอยู่
จอยังขึ้นอยู่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆว่าจอจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนไหนแล้วมีเสียงเครื่องยนต์ขึ้นมาไหม
อ่า
นะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือยังมีอีกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลุ้นเพราะเดี๋ยวขากลับเราขึ้นทางด่วนกลับนะครับป๋า
ขึ้นทางด่วนเลย
นะฮะอาจจะไม่ได้มีการ test ความเร็วเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยทุกคนรู้แล้วเขาวิ่งได้ตั้ง เจ็ดจุดห้า วินาทีไม่น้อย
แต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยถนนเรียบๆเนี่ยก็โอเคสบาย
ครับ แต่ว่าถ้าเจอรถติดแบบนี้ถ้ามันสามารถ recharge เข้ามาได้ด้วยก็ดีเนาะยังใช้ อี วี อยู่นะครับแต่อันเนี้ยหมดไปแล้วสังเกตเผื่อเห็นเวลานะครับศูนย์นะฮะนี่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย สนุกอ่ะ ไม่ต้องเอาสมรรถนะระยะทางบนหน้าจอพี่แมนจะขึ้นอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะ
สี่สิบแปดจุดหนึ่ง
สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ average speed ของเรามันจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเวลาที่เราขับประมาณสองชั่วโมงยังถ่ายเรายังยังถ่ายสดๆอยู่นะครับเพราะว่าจะดูว่าตัวรถจะมีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ยังขึ้น อี วี อยู่นะ
เออนะครับผ่านมาสองนาทีแล้วแต่การใช้ไฟเวลาจอดรถติดอย่างเงี้ยมันใช้น้อยนะป๋า
ใช้น้อยใช้น้อย
ใช้น้อยมากนะครับไม่ได้มีผล
แต่แอร์ก็เป็นคอมเพรสเซอร์แบบไฟฟ้าแอร์เป็นไฟฟ้า
อ่าไม่ลดไอ้นั่นนะครับความเย็นนะป๋า
อืม
ยังเย็นอยู่อันนี้คือใครกลัวเหมือนแบบว่าพอรถไม่ขยับแล้วแอร์จะร้อนอ้าวเกิดขึ้นแล้วครับกลายเป็นระบบออโต้แล้วนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ
ออโต้แล้วหมดแล้วครับ เงินทำงานแล้ว
เห็นแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่แยกพระรามสี่นะฮะเรียบร้อยครับป๋าครับระยะทางที่เราทำได้การ
ครับ
challenge ที่เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ ซี ดี ซี เท่ากับว่า <sighs> ไม่สำเร็จครับป๋าแต่เราจะรู้ว่ารถคันนี้สามารถวิ่งแบบที่เราวิ่งอยู่อย่างเงี้ย สี่สิบแปดจุดสาม อ๋อ
ก็อยู่ที่การขับให้ประหยัดด้วยเลี้ยงคันเร่งให้ดีก็จะสามารถทำให้เราไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
แต่ง่ายๆว่าถ้าตอนนี้ถ้าขับอย่างที่เราขับแบบปกติที่สุดแบบไม่ได้มีการประหยัดหรืออะไรเลยนะครับลองอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยไม่เกินประมาณห้าสิบกิโล
จากหกสิบเจ็ด
จากหกสิบเจ็ดนะ
ที่เคลมสูงสุดนะนะ
ครับ สูงสุดไว้แต่ก็
ก็จะอยู่เป็นสักห้าสิบ
แต่ก็มีคนทำได้หกสิบก็มีนะป่านะ
อ่า
มีคนทำได้นะครับแต่แค่ว่าเราทำไม่ถึง
แล้วนี้เรานั่งเยอะไง
โอ้เนี่ยตัวหนักนะฮะ
เรานั่งเต็มสี่คน
ตากล้องตากล้องหนัก
นั่งเต็มคันด้วยน้ำหนักก็เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ถ้าขับคนเดียวก็เออขับคนเดียวก็จะ
โอ้ รวมร้อยอ่ะ
ประหยัดกว่านี้งั้นเดี๋ยวลงลงลง
ลงเอาไล่ตากล้องลงนะฮะ
ให้ตากล้องลง เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนทางด่วนแล้วครับ
ฮะ
จะได้อีก feel หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งนิดนึง
ครับผม
นะฮะว่าตอนนี้เครื่องยนต์มาผสมกันละ
พี่แมนต้องเปลี่ยนโหมด super sport ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลอง super sport นี่คือแบบ
นี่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 ครับ
เหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลย นะครับมีปุ่มอยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้ นะฮะถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะรวบรวมกำลังทั้งหมดของรถเนี่ยให้เราใช้นะครับกดเลยนะฮะ
ครับผม
ปึ๊บมาแล้วโอ้โห
โอ้โหหน้าจอโอ้โหไม่มีปุ๊บโอ้โห
จอ จอ
เฮ้ย
เรียกว่าโอ้โห ว่าไป ปู เก้าเก้า เอาเลย
อ่าเอได้อยู่ครับเอเห็นอยู่ประมาณเจ็ด
อ่า
วินาทีครับ
อ่าก็ประมาณศูนย์ถึงร้อยนะ
เนี่ยเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งอ่ะ
อ่า
นะครับ
มอเตอร์มันช่วยมันแรงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ถือว่าโอเคอะตาเร่งแซงอะไรผ่านอยู่แล้วไม่ต้องลุ้น
ครับ
นี่ก็มาสรุปกันเลยดีกว่า
ครับผม
ความเงียบห้องโดยสารใช้ได้เลยการเก็บเสียงดีดีนะการตกแต่ง interior ก็ต้องยกนิ้วให้นะครับอุปกรณ์ความโดดเด่นด้านความปลอดภัยอะไรทุกอย่างนี่ให้มาเรียกว่าเกินชาวบ้านเขาอะเกินชาวบ้านชาวช่องในราคาที่คุ้มเกินคุ้ม
ใช่ครับ คือ ไอ้ยี่สิบห้าระบบที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่มาอยู่ในแค่ตัวนี้นะครับมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วป๋า
ใช่ อ่า มีมาก่อนแล้ว
ใช่เรื่องระบบความปลอดภัยของ เอ็ม จี เนี่ยถือว่าต้นๆในค่ายรถเหมือนกันนะครับที่
อ่า
ให้เรามาเยอะขนาดนี้
ใช่ ระบบ Plug-in Hybrid
ครับ
มันเหมาะสำหรับสถานการณ์ยุคนี้เลยจริงๆนะเราสามารถวิ่ง
ใช่ครับ
อี วี ได้ไม่มีมลพิษมลพิษเป็นศูนย์เลยนะไอ้ฝุ่น
ฮะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เราไม่ได้สร้าง
ครับ
นะแต่ถ้าที่เติมไม่มีที่ชาร์จก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ก็มีเครื่องยนต์สำรอง
ครับ
นะครับคือถ้าให้เหมาะจริงๆคือถ้าไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องเปลืองน้ำมันแล้วค่า maintenance ก็ไม่แพงนะ
อ่าฮะ
เขาทำตารางมาให้ดูนะครับว่าค่า maintenance เท่าไหร่นะครับ
อืมค่าใช้จ่ายแปดปีนะป๋าแปดปีเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องมาดูแลจุกจิกเรื่องแบตเตอรี่เลย
ใช่
นะครับรับประกันแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย
อ่า
นะฮะอันนี้ถือว่าก็มั่นใจได้อะ
เออก็หมดหมดกังวลไป
ครับ
นะครับแต่ข้อติหน่อยก็คือหนึ่งวงเลี้ยวกว้างไว้นิดนึง
อ่าห้าจุดเก้า
เมื่อกี้ลองวงเลี้ยวนะกับรถดูเออกว้าง
ครับ ต้องตีวง
ตีวง
ครับ
สองช่วงล่างที่รู้สึกว่ามันสะเทือนไป
อืม อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นจากยางเติมลมเยอะไปหรือว่าไม่รู้นะ
อ่ะ ครับครับ
แต่รู้สึกว่ามันมันสะเทือนอ่ะมันรู้สึกนั่งไม่ค่อยสบาย
ครับ
อันนี้ที่พี่ติ พอมันยิ่งเจอถนนขรุขระมันกระเด้งกระดอนอ่ะ
อ่าฮะ
นะครับในราคา
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามแสน เป็น plug-in hybrid ที่น่าจะถูกที่สุดแล้วมั้ง
ถูกที่สุดแล้วครับ
อ่าถูกที่สุดในตลาด
ถูกที่สุดแล้ว
นะครับ
นะครับถูกที่สุดในประเทศไทยด้วยเอาอย่างนั้นดีกว่า
อ่าแล้วก็ใช้ได้ได้เทคโนโลยีครบครันจริงๆนะครับ
นะครับ ครับ ฮะฮะของเอนะครับคือเอเคยสัมผัสเขามาแล้วเคยขับมาแล้วนะครับแต่เป็นตัวธรรมดา
อ่า ตัวธรรมดา
ในรุ่นนี้ก็ต้องวันนี้ต้องยกให้พี่แมนก่อนนะครับขับ
เออ
แต่ความชอบของเอนะถ้าพี่แมนพูดถึงเรื่องช่วงล่างเอชอบช่วงล่างแบบนี้ชอบ firm firm
อ่าพี่ชอบตัดแล้วก็ตัด
เออ
มาสะเทือนหน่อย
ดู ดูมันมั่นใจหน่อย
แข็งแข็งหน่อยอ่า
ดูมันมั่นใจเวลาพี่แมนกดความเร็วเนี่ยโอเคครับการตกแต่งเอไม่พูดแล้วยกมันดีอยู่แล้วนะครับอ่าที่ชอบก็คือเรื่องของการที่เขาเป็น
อ่า
plug-in แล้ว
อ่า
และเรื่องของการที่เราสามารถทำอัตราระยะทางนะครับโอ้โหป๋าห้าสิบโลหรือหกสิบโลไม่ต้องใช้น้ำมันนี่สุดแล้วอะ
อ่า
เอไม่ต้องไปซื้อ อี วี ก็ได้เอาแบบนี้ดีกว่าเผื่อไปต่างจังหวัดไงนะโอเคเลยเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ต้องยกนิ้วให้เสียงยางไม่ได้ดังเข้ามาในรถเลยนะครับป๋า
อ่า อืม
ถือว่าทำการเก็บเสียงได้ดีนี่แหละหลักๆของเอชอบสุดก็คือเรื่องของระยะทางต่อกิโลที่การใช้
อ่า
โหมด อี วี ของเขาครับเรื่องของการชาร์จไฟครับป๋าเฉลี่ยนะครับถ้าเราจะใช้รถปลั๊กอินอย่างเงี้ยแล้วเราต้องชาร์จไฟบ้านทุกวันเนี่ยเราเฉลี่ยตกวันละห้าสิบบาท
วันละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ
นะครับ เท่านั้นนะฮะ
เออ
แล้วลองไปคูณสามสิบครับป๋า
เออ
จะเท่ากับว่าเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
ต่อเดือนโอ้โห
อ่ะ
ประหยัดไปเยอะ
นี่ถือว่าประหยัดเลยนะครับประหยัดเลยและน้ำมันแทบจะไม่ได้ใช้
นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของเราสองคนนะครับที่ได้เนี่ยลองมาทดลองขับกันในวันนี้หนึ่งวันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ผมและพี่เอ๋ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ